มารีวิวท้ายรถกันบ้างนะครับนี่เป็นผมทำ DIY ไว้นะครับให้เก็บของได้และเป็นชั้นเปิดปิดได้นะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์สำรองนะครับเป็นเต็นท์พื้นที่เล็กๆเผื่อไปไหนแล้วมันไม่มี พื้นที่ใหญ่ให้กางก็ใช้ตัวนี้ ของสนามเดินป่ากันฝนได้ดีเลยกางได้ทุกฤดู ข้างล่างนี่เป็นโต๊ะพับนะฮะโต๊ะพับโต๊ะกินข้าวอ่ะแล้วก็จะมีเก้าอี้ข้างในอีก4ตัวเป็นเก้าอี้พับเหมือนกัน อันนี้เป็นเก้าอี้โลโก้นะฮะ เก้าอี้พับ ตัวที่ผมนั่งประจำ เสื่อเผื่อไว้ นี่ flysheet ขนาดใหญ่มากๆอ่ะ ซื้อมากางครั้งเดียวแล้วก็ไม่กางอีกเลยขี้เกียจมันใหญ่เกินแต่ก็พกติดรถไว้แล้วนี่ flysheet อย่างอันเล็กนะขนาดประมาณ 3x2 เบอร์ L นี่ก็กางครั้งเดียว พอหลังๆผมใช้เต็นท์แบบที่มันมี flysheet ดีๆในตัวก็เลยไม่ได้ใช้นี่อีกเลย แล้วนี่ ถุงนอน อันนึงแล้วอันนี้ถุงนอนอีกอันนึงอันนี้ก็ผ้าห่ม อันนี้เป็นที่นอนนะครับ ที่นอนแบบพองลมอัตโนมัติ แบบ2คนนอน นี่อินเวอร์เตอร์นะครับไปตัวแปลงไฟแบตเป็นไฟบ้าน นี่ที่ชาร์จแบตรถยนต์ แล้วก็อันนี้เป็นพวกเสา DIY นะครับเสายืดหดได้นะ นี่ขนาด3เมตรก็จะเอาไว้นี่เพราะไว้ตรงนี้ไม่ได้ยาวเกิน อันนี้ก็เป็นกล่อง พวก อะไรล่ะ สมอบกพวกเชือกอะไรอยู่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวเรา มาดูชั้นบนว่า เราจะเก็บอะไรบ้าง ก็มีเต็นท์วิดาไซส์ XL นะตัวนี้ยาวมาก ขวางเต็มคันเลย1เต็นท์แล้วก็นี่ เต็นท์วิดากระโจมนะฮะ อีก1เต็นท์ พกเผื่อๆไปเอาไว้ให้เยอะๆไปก่อน แล้วก็ถังอุปกรณ์พวกเครื่องครัวเครื่องไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับถังน้ำอะไรอยู่ในนี้หมดเลยอีก1ถัง นี่เอาเข้าไปก็ประมาณนี้ ก็กระติกน้ำแข็งสำหรับกิน1ใบ ตามด้วยถังน้ำแข็งสำหรับแช่อีก1ใบก็แช่พวกอาหาร ที่เอาไว้ทำ กินในแคมป์นะกลางเต็นท์ ตามด้วยแบตเตอรี่อีก1ลูกนะเผื่อไปที่ที่ไม่มีไฟใช้แล้วก็ใช้ไฟจากแบตนะ แล้วก็รถเข็นของคันหนึ่งนะ ก็เอาไว้ในกรณีที่กางเต็นท์มันไกลจากที่จอดรถนะเราก็ใช้รถขนของได้ มันดัดแปลงเป็นโต๊ะกินข้าวได้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับ อ๋อเกือบลืมมีเตียงพับอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ชุดใหญ่เลยนะ อันนี้คือชุดใหญ่เลย แล้วก็ปิดท้ายด้วย ground sheet นะฮะ ถามว่าทำไมเอา ground sheet ไว้ อันบนเลยก็เพราะว่า ground sheet นี่เป็นอย่างแรกที่เวลาเราไปกางเต็นท์ปุ๊บ เราต้องเอา ground sheet ไป ดูสถานที่กางเต็นท์เพื่อที่ว่า ground sheet เนี่ยมันจะปูแล้วมันจะรู้ว่าเราจะใช้ พื้นที่เท่าไหร่ ก็ถือไปง่ายๆถือไปแค่นี้ ไปก็เหมือนกับจองพื้นที่ด้วยแล้วก็ปู ground sheet ไปก่อนแค่นั้นเอง ก็หยิบง่ายเอาไว้อันแรกเลยที่หยิบออกจากรถ ประมาณนี้ครับ